สวัสดีครับ ในการนำเสนอชุดนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการสร้างทีมขายให้เติบโตอย่างมั่นคงนะครับ โดยจะเน้นไปที่การเปลี่ยนจากการพึ่งพาความสามารถของคนเก่งๆ แค่ไม่กี่คน มาสู่การวางระบบการทำงานที่ชัดเจน ที่ใครๆ ก็สามารถทำตาม และสร้างผลลัพธ์ที่ดีได้ครับ เอาล่ะครับ ลองดูภาพเปรียบเทียบนี้กันก่อนเลยนะครับ มันจะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย ด้านซ้ายมือเนี่ยคือแนวทางที่หลาย ๆ ที่ทำกันอยู่ คือการพึ่งคนเก่ง ซึ่งมันก็เหมือนกับการสร้างบ้านด้วยคนที่มีฝีมือมาก ๆ คนเดียวเลยครับ พอคนนั้นไม่อยู่ ทุกอย่างก็สั่นคลอน ยอดขายก็ไม่แน่นอน คาดเดาอะไรได้ยาก แต่ถ้าเรามาดูฝั่งขวา คือการสร้างระบบ อันนี้จะเหมือนกับการมีพิมพ์เขียวที่ชัดเจน มีขั้นตอนที่แน่นอน ผลลัพธ์ที่ได้มาเลยออกมาสม่ำเสมอมากกว่า และคาดการณ์ได้ง่ายกว่า เพราะความสำเร็จมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งอีกต่อไปครับ และนี่คือหัวข้อทั้งหมดที่เราจะมาลงรายละเอียดกันในวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากปัญหาคลาสสิกของทีมขายกันก่อน จากนั้นก็จะไปดูกันว่าเราจะเปลี่ยนจากการพึ่งคนเก่งมาสร้างระบบได้อย่างไร แล้วก็จะเข้าสู่ภาคปฏิบัติคือ ห้า ขั้นตอนในการสร้างระบบการขาย ต่อด้วยเครื่องมือสำคัญอย่าง Sales Kit และสุดท้ายเราจะปิดท้ายด้วยการเปรียบเทียบกับร้านแฟรนไชส์เพื่อให้เข้าใจภาพรวมได้ง่ายขึ้นครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยครับ ปัญหาคลาสสิกของทีมขาย ซึ่งก็คือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเมื่อธุรกิจของเราเนี่ยต้องฝากความหวังไว้กับพนักงานขายเก่งๆเพียงไม่กี่คนเท่านั้น พอไม่มีมาตรฐานกลางเป็นที่ยึดเหนี่ยวเนี่ย ผลกระทบในแง่ลบที่ตามมาก็มีอยู่หลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยคือ คนเปลี่ยนงานบ่อย พอเซลล์เก่งๆลาออกทีก็ต้องมาเริ่มหาคนใหม่สอนงานกันใหม่ วนไปแบบนี้เรื่อยๆ เรื่องต่อมาคือการสื่อสารที่ไม่สอดคล้องกัน คนหนึงพูดอย่างอีกคนพูดอีกอย่างทำให้ลูกค้าสับสน ภาพลักษณ์ของแบรนด์ก็ดูไม่น่าเชื่อถือ และที่สำคัญเลยก็คือ มักจะจ้างคนที่ไม่เข้ากับทีมเข้ามา เพราะเราไม่มีเกณฑ์ที่ชัดเจนว่าจริง ๆ แล้วเรากำลังมองหาคนแบบไหนกันแน่ครับ พอเราเห็นปัญหาเหล่านั้นแล้ว ทีนี้เรามาดูแนวทางการแก้ไขกันในส่วนที่ สอง ครับ นั่นก็คือการปรับมุมมองใหม่ จากเดิมที่พยายามจะหาแต่คนเก่งมาร่วมทีม เราจะเปลี่ยนมาเป็นการสร้างระบบที่ดีแทน เพื่อให้เป็นรากฐานที่มั่นคงสำหรับองค์กรครับ แล้วคำว่าระบบการขายเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ถ้าดูจากคำนิยามนะครับ มันก็คือกระบวนการที่มีมาตรฐานและขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจนมากๆเลย เป้าหมายของมันง่ายๆเลยครับ คือทำให้พนักงานโดยเฉลี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นซูเปอร์สตาร์ก็สามารถทำงานขายได้ดี มีประสิทธิภาพ และที่สำคัญคือทำได้สม่ำเสมอ เหมือนเหมือนกันทุกคน เอาละครับ ทีนี้เรามาดูภาคปฏิบัติกันบ้างในส่วนที่ สาม นี้ กับ ห้า ขั้นตอนที่เป็นรูปธรรมมาก ๆ ในการสร้างระบบการขายให้เกิดขึ้นจริงในทีมของเรา
ขั้นตอนแรกเลยคือการถอดรหัส ดี เอ็น เอ ครับ ลองนึกภาพว่าเรากำลังหาแก่นแท้ของแบรนด์เราอยู่ โดยเริ่มจากทีมเล็กๆก่อน เพื่อหาคำตอบให้ได้ว่า ลูกค้าตัวจริงของเราเป็นใคร อะไรคือจุดขายที่โดนใจที่สุด แล้วโทนการสื่อสารแบบไหนที่ใช่ เมื่อเราได้แกนหลักตรงนี้แล้ว ก็ไปต่อขั้นที่ สอง คือการทดสอบคำตอบจริง หรือที่เราเรียกกันว่า A/B testing นั่นแหละครับ คือเอาไปคุยกับลูกค้าจริง ๆ เพื่อดูว่าวิธีไหนได้ผลดีที่สุด ไม่ใช่คิดเองเออเอง พอเจอวิธีที่ใช่แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ สาม ครับ คือการถ่ายทอดให้ทีม เพื่อสร้างให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันทำให้ทุกคนในทีมพูดภาษาเดียวกัน สื่อสารไปในทิศทางเดียวกันครับ
ซึ่งก็นำมาสู่ขั้นตอนที่ สี่ ครับ คือการตั้งเป้ามาตรฐาน จะเห็นตัวเลข แปดสิบเปอร์เซ็นต์บนจอนะครับ ตัวเลขนี้คือเกณฑ์ขั้นต่ำที่ทีมจะต้องทำให้ได้ หมายความว่าพนักงานทุกคนเนี่ยต้องสามารถสื่อสารข้อมูลได้ถูกต้อง ชัดเจน และรักษาภาพลักษณ์ของแบรนด์ไว้ได้ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับต้นแบบที่เราพิสูจน์มาแล้วว่ามันได้ผลจริง ๆ
และขั้นตอนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการทบทวนและเติมความรู้ครับ เพราะว่าระบบที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ตลอดไป ตลาดเปลี่ยน ลูกค้าเปลี่ยน เราก็ต้องมีการตรวจสอบผลลัพธ์ แล้วก็พัฒนาปรับปรุงมันอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้ระบบของเราทันต่อสถานการณ์เสมอครับ
โอเคครับ พอเรามีกระบวนการแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วเครื่องมือล่ะ มีอะไรบ้างที่จะช่วยให้ระบบนี้ทำงานได้จริง ในส่วนที่ สี่ นี้เราจะมาดูกันครับว่าใน Sales Kit ควรจะมีอะไรบ้าง ในตารางนี้จะเห็นส่วนประกอบสำคัญ ห้า อย่างของ Sales Kit นะครับ ตัวแรกเลยก็คือ Sales D N A Brief อันนี้เปรียบเหมือนคัมภีร์ของทีมเลย สรุปทุกอย่างไว้ในนี้ ถัดมาคือ Knowledge Base หรือคลังความรู้พื้นฐานให้ทีมตอบคำถามง่ายๆได้ทันที ต่อมาคือ Response Library ที่รวบรวมคำตอบสำหรับคำถามยากๆ หรือสถานการณ์ที่ซับซ้อนไว้ล่วงหน้า ทั้งหมดนี้ก็จะถูกทดสอบผ่าน A/B Testing Sheet เพื่อหาแนวทางที่ดีที่สุดอยู่เสมอ และสุดท้ายครับ คือระบบ Onboarding ใน เจ็ด วัน ที่จะช่วยให้พนักงานใหม่เข้าใจทุกอย่าง และทำตามมาตรฐาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้อย่างรวดเร็ว ทั้งหมดนี้จะทำงานประสานกัน เพื่อให้ทีมขายของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะใช้การเปรียบเทียบง่ายๆ เพื่อสรุปภาพรวมทั้งหมดให้เห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น
การเปรียบเทียบนี้ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ ระบบการขายที่เราพูดถึงกันมาทั้งหมดเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับสูตรอาหารของร้านแฟรนไชส์ดัง ๆ เลยครับ ที่เขามีการกำหนดวัตถุดิบ ขั้นตอนการปรุงไว้อย่างละเอียดและแม่นยำ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ว่าใครจะมาเป็นคนทำอาหารไม่ว่าจะเป็นสาขาไหน รสชาติและคุณภาพของอาหารก็จะออกมาเหมือนกันเป๊ะ ซึ่งมันดีกว่าการที่ต้องไปพึ่งพารสชาติจากฝีมือเชฟแค่คนเดียวเยอะเลยครับ
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ หัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือ การเปลี่ยนจากการพึ่งพาความสามารถเฉพาะตัวของใครบางคน ไปสู่การสร้างระบบการทำงานที่เป็นมาตรฐาน ซึ่งนี่แหละครับ คือแก่นของการสร้างทีมขายที่สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน และให้ผลลัพธ์ที่เราสามารถคาดการณ์ได้จริง ๆ ครับ